ที่ดูดีหน่อยก็คือคนนอกนะครับ
ใช่ฮะ
ตอนนี้เราก็เห็นละเห็นอาจารย์บวรศักดิ์อวนโนนะครับ
อืมมา
เห็นคุณ ลีคัง คุณ
รัฐมนตรีคลังคุณ
เอกนิติ
เอกนิติเอกนิติมา
แล้วก็ล่าสุดที่ฮือฮาหน่อยตอนนี้นิติพานิชผู้หญิง
คุณสุภจี
คุณ ใช่ครับใช่ครับอันนี้ คนพูดถึงเยอะนะครับคุณสุภจีเนี่ยมา
คุณสุภจีเนี่ยผมเพิ่งคุยตอนรายการต้นๆคือมีโอกาสสัมภาษณ์คุณสุภจีในรายการที่ ชวนมาคุยฮะ ก็บอกว่า คือมีคนชวนมาเริ่มตีเยอะคุณสุภจีบอกจะไม่สนใจรัฐมนตรีแล้วไม่คงไม่เล่นการเมืองแล้วนี่ไม่ถือว่าการเมืองแล้วก็เชิญมา
ก็โดยผมว่าที่คนนอกรับเงื่อนไข ผมมองเนี้ย
หกตำแหน่งนะ
เนื่องจากเวลาไม่นาน
เอ้าแล้วทำไมถึงไม่นานคนถึงยอมรับอะครับ บางคนบอกว่าเพราะเวลาสั้นคนก็เลยไม่ยอมรับ
คือด้วยความที่ไม่นานเนี่ย คือเงี้ยว่า ก็เป็นเหมือนว่าช่วงเวลาที่4 เดือนกำลังพอดีนะครับ
ครับ
คือถ้านานไปเนี่ย โดยว่าผสมแบบเนี้ย
อืม
คนนอกจึงมีปัญหา เพราะคนนอกกับนักการเมืองเนี่ยกับนักการเมืองเนี่ย
มีปัญหาอะไรฮะ
ถึงจุดหยุดระยะหนึ่งเนี่ยคนนอกจะ
โดนทะเลาะกัน
ใช่ครับเมื่อคนนอกจะลาออก
ใช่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 
นอกจะลาออก
มีบางยุคมาเป็นรัฐมนตรีคลังไม่กี่วันไม่เป็นเดือนมั้งลาออกแล้วมันก็มีปัญหา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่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 
อย่างนั้นที่บางคนผมว่าที่รับนี่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าอย่าง
เพราะมันสั้น
อาจารย์บวรศักดิ์เนี่ย
อืม
อาจารย์บวรศักดิ์เนี่ย ก็ทราบดีว่า ท่านก็มีภารกิจอยู่บาง องค์กร ท่านก็ไปลา
ครับ
ชั่วคราวไว้4 เดือน ก็เพราะว่า
อ่า
รู้ว่ารัฐบาลที่นี้มีอายุแค่4 เดือน
ก็อาจจะตั้ง 6 เดือนอ่ะนะ4
ความจริงเนี่ย
ถึง 6 เดือนเหรอ
ก็ จริงๆพอช่วงยุบสภาแล้วก็แทบไม่มีภารกิจแล้วล่ะที่สุด
อ่า
พอยุบสภาแล้วเนี่ยมัน ก็เป็นแค่รักษาการก็ไม่มีอะไรก็แทบ
ประคองประคองไป
ไม่ทำอะไรละปืนตรงนะ เพราะว่าผมนักเลือกตั้งทั้งหลายก็จะลงหาเสียงละ ลงบอล
ครับ
หาเสียงไปเพียงแต่ว่า ก็จะมีชื่ออยู่ว่าเป็นรักษาการ ว่าไปนะครับ ไอ้อาจารย์วรศักดิ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนหน้าจะมีอาจารย์วรศักดิ์เนี่ยคุณอดินเนี่ยติดต่ออาจารย์วิษณุเครืองาม
ครับ ครับ
อาจารย์วิษณุบอกว่า สุขภาพไม่ไหวแล้ว ให้ไปคุยกับอาจารย์วรศักดิ์
เหมือนเขาเดิมติดต่อจากวิษณุเหรอ
ครับคนแรกคืออาจารย์วิษณุ